การซ่อมไฟ ที่ผมบอกว่าให้คนรอบข้างซ่อมหรือว่าคุณซ่อมแต่ว่ามันต้องมีคนมาเฝ้าหนึ่งคนอย่างเช่น The rake มันมาถึงคุณก่อนที่คุณจะซ่อมไฟเสร็จถ้าคุณนั้นหยุดซ่อมไฟกระทันหันแบบว่าซ่อมไฟยังไม่เต็มเต็ม max เต็ม max มันจะทำให้คุณนั้นเสียเลือดแบบเกินครึ่ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้คุณนั้นวิ่งไม่ได้เลยครับและ The rake เขาก็จะมาจ้วงคุณ ที่ผมบอกว่าต้องให้คนอื่นเขามายืนคุม เพราะว่า คนอื่นเขาหรือว่าคนรอบข้างเขาจะล่อไปอีกทางหนึ่งถ้าล่อ <laughs> วิ่งเข้ามาก็เรียบร้อยครับ แล้วก็ วิธีนี้ก็คือเทคนิคการผมเป็นผมเน้นสายวิ่งวิ่งสำรวจแมปมากกว่าเพราะจะได้ ได้เงินเยอะกว่าคนที่แคมป์แคมป์แอบแอบอยู่ อย่างเช่นแอบอยู่ในบ้านหลังนี้มันจะมีปุ่มสวิตช์ที่เอาไว้ปิดประตูเหล็ก The rake จะเข้ามาไม่ได้แต่